ลงเรือได้เปล่าวะ
ได้ร่อนลงเรือได้ถ้าพี่ร่อนทัน
ทันไหมอะ
ผมว่าไม่ทัน โอ้เรือไปเร็วมากเลยพี่
เออเรือไปเร็วจัดเลยอะ
อ่ะเรือเรือกลับเรือกลับ
แล้วไปเอาเรือลำนั้นได้ไหม
นี่ไงผมกำลังมาลำส้มเนี่ย
โอเค
ลำมักส้ม แล้วเพื่อนอีกคนลงแล้วลงไหนไม่รู้ อ๋ออีกคนลงฝั่ง
คนลงไหนไม่รู้
ไม่ลงเรือ ช่างมึงละ แล้วอยู่ในวงเหรอ อืมอยู่ในวง สบายสบายเลยทีนี้
เร็วมาเร็ว
กำลังไป
น้ำใสดีอะ
น้ำใสไม่มีปลา
ใช่น้ำใสปลาอยู่ไหน เอา
เพื่อนมันมาถึงก่อน
มึงก็ไปใกล้ๆเพื่อน
<laughs> เพื่อนมาถึงก่อนนะ อ่ะ กด F เลย อ่า
อ่ะกูเหรอ
ก็กด F ขึ้นง่ายไง พี่จะให้ลิงขับเรือเหรอไม่ได้นะพี่
เป็นไรไปลิงเรือ
ลิงไม่ได้แค่ลิงใส่หมวกเท่จะตาย ไปไปไปฟาร์ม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  ที่จริงอ่ะมันร่อนถึงตั้งแต่โดดนะ <laughs> ถ้ากลางร่มสักประมาณเจ็ดร้อยอ่ะร่อนถึงแต่เราไม่เรามากลางร่มปกติไง ถ้ากลางเจ็ดร้อยเพื่อนนี่อยากกับพึ่งแตกรัง แยกย้ายไปไหนก็ไปอย่างนั้นเลยแต่ละคน
Five minutes later.
ไปด้วยไปด้วยก่อนนั่งแลมโบหน่อยอยากนั่งแลมโบ แลมโบแลมโบแลมโบ ไป มาละแลมโบแลมโบแลมโบ พอดู
โอ้โหคูณแปด
ในรถเหรอ
อะไม่ที่เพื่อน
นึกว่าเพื่อนใส่ไว้ให้ในรถ ขอบใจ ผมรู้ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน ผมจะไปนอนที่ราวสะพาน
มีนะมีนะมีนะมีมานะ
ตรงไหนสะพานเหรอ
ไม่ไม่นั่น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  ไปนู่นแล้ว
<laughs> เต้นรอเฮียจะชนผม เต้นรอไม่มีอะไรทำเต้นรอ เอ้ยเบอร์สี่วิ่งตามมาทำไม <laughs> วิ่งตามมาเพื่อ ผมวิ่งรอวงเฉยๆเมื่อกี้ เอ้า <laughs> อุตส่าห์รอ ปลายสะพานเลยเพื่อนปั๊มน้ำมันเลยเข้าปั๊มเลย เข้าปั๊มเลย <laughs> เพิ่งจะจอดดีๆไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> นั่นนะ
ยิงมาจากหน่อยอ่ะ อืมอืมเพื่อนน็อก โอ้ บ้านมาร์คส้มนะ น็อกบ้านมาร์คส้มน็อก <laughs> น็อกอีกรอบ ไอ้มาร์คส้มนี่น็อกสองรอบแล้วเดี๋ยวรอมันโผล่เดี๋ยวยิงรอบสามฟาร์มแต้มไงนี่ว่าน่าจะได้พอสมควรอยู่
เออไม่น่ายิงมันจริงๆอ่ะ
คนไหนอะ เครื่องบินน่ะเหรอ
เออ
เครื่องบินไม่น่ายิงเปลืองกระสุนเปล่า
ใช่กูเหลือเก้าสิบเก้านัด
เอาไงดีจะไปเหรอ
ไปเถอะ
ไปไปเปล่า ไปไหนอะแต่เราอยู่ในวงนะเราจะไปไหนอะ <laughs> นั่นนะคำถามคือเราจะไปไหน หรือว่ารอดูวงก่อน
ขอดูก่อนก็ได้ไป เอ้าไอสัตว์
เอ้ย
อย่าบอกว่าตายซะนะ
ใคร ใครทำไฟตก รับผิดชอบมาเลยนะ <laughs> แล้วเราต้องไปนะเราต้องไปแล้วนะอันเนี้ยวงอย่างเนี้ยเราต้องไปแล้วนะ แล้วเราต้องไปไหนอะ ไปทิมบ้านนั้นเหรอทิมบ้านใหญ่เหรอ ถ้าไม่ทิมบ้านใหญ่ก็ต้อง ยากอะผมว่าทิมบ้านใหญ่ เดี๋ยวให้เพื่อนนำ บ้านนี้นอกวง โอ้โหในนี้ก็หมอบอยู่ เพื่อนทิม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  เพื่อนทิมหลังนี้ เอา ระเบิดเข้าในนะ ไฟติดนะ โอ้ยเฮีย ชั้นบนชั้นบน เออ
ไม่ทันไม่ทันไปไม่ทันไปไม่ทัน
เร็วเกินจังหวะเมื่อกี้
เพื่อนก็ตายหมดเหลือกูคนเดียว
ไม่ใช่อะไรหรอกจังหวะเมื่อกี้พอเพื่อนทีมบ้านโน้นอ่ะ
อืม
เราดันโดนบ้านนี้ยิงยางแตกแล้วมันเสียหลักเลี้ยวไปช่วยเพื่อนไม่ได้เราก็เลยต้องเล่นบ้านนี้แทน
มีอีกสองคันมา โอ้ย
โอ้วงหนี วงไปจุดที่ผมอยากทิ่มมากเลยตอนแรกผมอยากมาทิ่มมาร์คสองมากเลย
อืม
แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นไอ้นั่นไงแทงน้ำอ่ะแต่ถ้าเกิดไปทิ่มตรงนั้นต้องเคลียร์บ้านใหญ่ไงบ้านใหญ่มันมีอยู่แล้ว
ใช่
เบอร์สามก็รอให้
แล้วถ้ากูออกไปกูก็โดนรอบทิศเลยเนี่ย
ใช่เบอร์สามให้กำลังใจพี่อยู่นะ
แล้วมีคนชาร์จบ้านยะบ้านนี้อยู่ไง
ใช่คนชาร์จพอดี สองตัว ผ่าน เข้านะ ไม่เข้าวะนึกว่าจะเข้าเฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วพี่ นั่นแหละ ขึ้นรถไปเลย โอ้วงแรงจัดวงแรงจัด ทันไหมทันไหมทันเข้าวงทันอยู่ เห็นไหมเข้าวงทัน <laughs> บอบบอบบอบคานกันไปไอตีนพ้น <laughs> หิว <laughs> ยังรอดอยู่ รูม รอดวะ หิวรอดแล้วหิว
<laughs>
รูม เหลือจะเชื่อพี่รอด ควันมาใส่ด้วยนะ พี่ดูน่านาโดดมาละโดดมาละ ตอนแรก เอารูมของรออัดเข้าไปไหมล่ะ <laughs> มุมนั้น มันจะเข้าควันแน่เลยมันปาควันมาบังไปแล้ว ไอตัวนี้น่าจะคนละตี้กับควันตรงนั้น ออกซ้ายแล้วนะ ซ้ายก็มีนะเมื่อกี้ออกไปละ ตัวนี้ก็อ้อมไปซ้าย พี่ถอยถอยไปอยู่ฝั่งโน้นนะฝั่งรถฝั่งรถเราเมื่อกี้เพราะว่ามันออกแล้วไงพี่ถอยไปอยู่ได้แล้ว เอ้ยมันมามันมามันมาระวังระวังมันมาแล้วมาแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
<laughs> ขนาดเห็นก่อนแล้วนะ
กูยิงก่อน